สวัสดีครับผมสมโภชประเสริฐศรีนะครับเป็นผู้ดูแลศูนย์คาทอลิกนักบุญอันนาที่เราเห็นอันนี้นะครับก็เป็นเด็กลูกหลานแรงงานข้ามชาติที่มาเรียนนะครับที่มิสซังให้โอกาสในการศึกษาให้เด็กได้รับโอกาสในการเรียนนะครับเรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาพม่านะครับแล้วก็มีอาหารเที่ยงให้กินกิจกรรมวันนี้นะครับเราก็จะมาดูชีวิตเด็กๆที่มาเรียนในแต่ละวันนะครับว่าเขาเรียนอะไรบ้างและทำอะไรบ้างครับผม ในชีวิตประจำวันของเด็กเนี่ยเราก็ขับรถรับส่งเช้าเย็นนะครับเรียนตั้งแต่เช้ามาถึงโรงเรียนก็ร้องเพลงชาติไทย ร้องเพลงชาติพม่าสวดพุทธสวดคริสต์นะครับแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็มีอบรมเพื่อให้เขามีทักษะในการใช้ชีวิตแล้วก็อยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างปกติสุขแล้วก็เรียน7คาบเรียนเช้าเย็นเย็นนะครับเย็นเราก็ไปส่งนะเที่ยง เราก็มีอาหารเที่ยงให้รับประทานที่นี่เพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ โดยเราให้เด็กๆนะได้ช่วยเหลือค่าอาหารกลางวันวันละ5บาทซึ่งต้องบอกว่าได้ไม่ถึงครึ่งนะครับแต่เราก็พยายามฝึกเด็ก 2-3 บาทก็ให้เขารู้จักให้นะครับเพื่อให้เขาไม่เห็นแก่ตัว และเพื่อเขาจะได้ออกจากตัวเอง ในแต่ละวันนะครับหลักเลยช่วงเช้าเราจะแบ่งเป็นภาษาพม่ากับภาษาไทยเพื่อว่า เด็กเนี่ยมันคะกันอยู่นะครับเราไม่ได้เป็นระบบเหมือนฝั่งไทยที่เด็กเข้ามาต้องเข้าชั้นนี้บางคน มาตอนโต เรียนที่ประเทศพม่ามาแล้วนะเรียนเกรด5เกรด6มาแล้ว นะครับภาษาไทยไม่ได้เรียนเลยเราก็ต้องแบ่งระดับในการเรียนหลักๆที่เราเรียนอย่างที่บอกนะครับภาษาพม่าภาษาไทยภาษาไทยจำเป็นเพราะว่าเขาอยู่ประเทศไทยนะครับภาษาพม่าจำเป็นเพราะว่าเป็นภาษาของเขาเป็นพม่าแต่พูดพม่าไม่ได้นี่ครูไม่ยอมแน่แล้วก็ภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่ทุกคนใช้กันทั่วโลกสื่อสารได้ทั่วไป พูดถึงภาษาอังกฤษนะครับเด็กที่นี่ก็ได้รับโอกาสดีมากนะได้เรียนภาษาอังกฤษกับซิสเตอร์ที่เป็นฟิลิปปินส์ทั้งสองศูนย์เลยแล้วก็อย่างศูนย์มาริสเดิมเนี่ยก็เรียนภาษาอังกฤษกับ brother ที่เป็นสเปนนะครับแล้วก็มาเลเซียด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นซิสเตอร์คณะนักบุญยอแซฟ ช่วยดูแล
คือเราแบ่งการเรียนการสอนเป็น4ห้องนะคะ เด็กโตก็จะเป็นอยู่ห้อง A แล้วก็เด็กที่รองลงมาก็จะอยู่ห้อง B ทีนี้แล้วก็เด็กที่ห้อง C เนี่ยจะอยู่ประมาณระดับอนุบาลนะคะ แล้วก็ห้อง D จะเป็นพวก เด็กเนสเซอรี่ แล้วก็ฝึกอ่านฝึกอะไรไปก่อน แต่ว่าพอมาถึงห้องนี้แล้ว เราก็จะมีทั้งเด็กเก่าและก็เด็กใหม่ เด็กเก่าก็พอจะแบบเริ่มเขียนได้ร่างแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะทำใบงาน ทำเป็นแบบ เป็นพยัญชนะไทย 44 ตัวให้เขาฝึกเขียนตามเส้นประไปก่อน แล้วก็มีสระด้วย หลังจากนั้นเราก็จะฝึกให้เขาผสมคำแล้วก็อ่านเป็นคำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันก็ต้องดูแต่ละคนต้องติดตามแต่ละคนหลายๆคนว่าบางคนก็จะได้แล้วก็จะไปอีกระดับหนึ่งเป็นเริ่มเป็นคำที่ต้องใช้ชีวิตประจำวัน แต่บางคนที่ยังไม่ได้ก็ยังต้องคอยดูแล อีกระดับหนึ่ง ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยตอนนี้ก็จะแบ่งเป็น 2-3 ระดับ ระดับที่ได้แล้วก็อีกระดับหนึ่ง ระดับที่พอได้
เด็กเราเนี่ยถ้าภาษาไทยแข็งแรงเราจะส่งเข้าระบบกศน.การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอันนี้เราส่งเขาได้เท่านี้มีการสอบวัดผลประเมินคุณภาพปรากฏว่าเด็กเราที่เรียนกศน.สอบ NNET ได้อันดับ3 2 คนนะครับเท่ากับ3กับ4ของจังหวัดอันนี้ร่วมกับเด็กไทยซึ่งครูฟังแล้วก็ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะแต่ก็มานึกดูอีกทีก็โอเค อาจจะด้วยภาษาอังกฤษนะที่เขาเรียนกับต่างชาติแล้วก็ได้ภาษานะครับก็ทำให้คะแนนประเมินคุณภาพสูงชื่อเราก็ขึ้นอยู่ในกศน.นะครับเด็กก็ได้รับวุฒิบัตรเป็นประกาศนียบัตรนะครับ ตอนเที่ยงนะครับเราก็ต้องไปส่งข้าวอีก2ที่นะครับทำที่ศูนย์อันนาเป็นหลักนะครับครัวเราจะมีอยู่ที่ศูนย์อันนาและ ช่วงเที่ยงนะครับคุณครูก็จะมีหน้าที่ไปส่งที่ศูนย์ยออากิมเพื่อให้เด็กได้รับประทานแล้วก็ที่ศูนย์มาลิตครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ข้างนี้ข้างนี้
อยู่เลยมาเนี่ย สวัสดีครับ ผมชื่อจีไลอุนะครับ ชื่อเล่นชื่อจีครับ มาอยู่ที่ไทยตั้งแต่ผมอายุ 11 ขวบนะครับ แล้ว ผมเรียนที่ ศูนย์อ่ะประมาณผมอายุ 13 ปี ที่เนี่ยก็คือเป็นครูอ่ะครูก็เป็นคนคริสต์หมดเลยแล้ว ส่วนเราก็เป็นคนพุทธใช่ไหมครับ แต่เขาก็แบบว่าไม่ได้แยกศาสนากัน แล้วเขาก็รับทุกคนทุกศาสนาที่เป็นทั้ง ศาสนาพุทธมีศาสนาอิสลามก็มาเรียนก็เลยแบบว่ามันก็จะดีอย่างหนึ่งเนาะแต่ผมก็ย้าย ศูนย์แบบนี้ไปอยู่ที่พม่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ หลังจากที่เรียนที่นี่ไปประมาณ 6-7 ปีนะครับผมก็แบบ ความรู้ที่ได้ไปจากศูนย์เนี้ยครับก็คือทำให้ชีวิตผมมันดีขึ้นมากแล้วคือได้ทำงานที่ผมอยากทำด้วยที่ว่าช่วยเหลือคนไข้ช่วยเหลือผู้คนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบว่าขอบคุณศูนย์นี้มากๆเลยครับขอบคุณจากใจจริงๆครับขอบคุณครับ
มีอะไรให้ทำทุกวันนะครับในการที่จะ ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็แก้ปัญหาด้วยต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่าที่นี่ต้องบอกว่าหลายเรื่องเด็กเนี่ยที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกต้องนะครับไม่ได้มีเอกสารแต่อย่างที่บอกเขามีสิทธิ์ต้องได้อยู่กับพ่อแม่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับสมัครเด็กที่เนี่ยถามว่าเด็กไม่มีเอกสารเราทำยังไง ถ้าเราต้องการเอกสารเท่ากับเราปิดกั้นโอกาสเขาในการให้เขาได้รับทางการโอกาสทางการศึกษาเพราะฉะนั้นเราก็ใช้พาสปอร์ตพ่อแม่แนบแล้วก็เขียนใบสมัคร
แน่นอนว่า ความคิดแรกๆของเราคนไทย มองว่าคนต่างชาติ ไม่ใช่คนไทย เรามองแบ่งแยกเขา แต่ศูนย์แห่งนี้ก็จุดประกายความคิดของเราที่เป็นคริสตชนคาทอลิกที่วัดนักบุญอนาแห่งนี้ว่า เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา มี เป็นลูกพระเจ้าเหมือนกัน เขามาอยู่ร่วมกับเราตอนนี้ก็เกิดการยอมรับมากขึ้น ทำให้ความรู้สึกว่าแม้จะไม่ใช่คริสตชนด้วยการเป็นคนต่างชาติต่างศาสนา แต่เขาก็ร่วมชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกันได้ งาน ช่วยเหลือชุมชนสานสัมพันธ์ชุมชนวัดนักบุญอนาก็เข้ามามีบทบาทโดยสภาภิบาลให้ความช่วยเหลือให้ความรักนำของมาให้ฉะนั้นความคิดเรื่อง ว่าเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาก็ค่อยๆลดน้อยลงไป เราจึงอยู่ร่วมกันพึ่งพาอาศัยกัน สภาวัดหรือว่าวัดนักบุญอนาก็อาศัยพวกเขาที่เป็นแรงงานช่วยงานของวัดด้วยเช่นในโอกาสฉลองวัด บรรดาเด็กๆที่อยู่ที่นี่ ผู้ที่อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้ก็นำเด็กไปช่วยกิจการวัดในวันฉลองวัดด้วยครับ